สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง นะครับบ่าวชาวันนี้บ่าวชามานานะครับเพื่อนๆมานาเพื่อที่จะมาเก็บผักไชยาผักคะน้าแม็กซิโกนะครับไปไว้ให้กับ เลี้ยงปลานิลที่บ้านนะครับเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชที่บ้านนะครับ ผักไชยาผักคะน้าแม็กซิโกนี้สามารถปลูกได้ง่ายนะครับแค่ตัดกิ่งไปเสียบปักไว้กับดินที่มีความชื้นนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ดีนะครับอย่าง อย่างทุ่งนาบ่าวชาวันนี้นะครับพี่ชายเขาก็ปักไว้นะครับสามต้นจริงๆแล้วก็มีหลายที่นะครับพูดถึงว่าที่มี ผักคะน้านะครับอยู่ตามสระน้ำนะครับก็ปลูกไว้เพราะว่าเป็นอาหารปลาได้ดีนะครับเพื่อนๆแต่ละต้นก็สูงมากนะครับเพื่อนๆผักไชยาหรือคะน้าแม็กซิโกนี้นะครับเพื่อนๆบ่าวชาก็จะมาทุ่งนาทีไรนะครับก็จะมาเก็บไป ให้ปลานะครับ ซึ่งผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้ ถ้าใครได้รับประทานเข้าไปแล้วนะครับก็มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับมีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆสามารถนำผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้นะครับเพื่อนๆไป ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลวกผักจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำพริกนะครับกินผักสด หรือว่าจะนำไป ผัดกับน้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆผัดกับน้ำมันหอยหรือจะผัดใส่กับหมูก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะนำไปทำแกงอ่อมก็ได้นะครับเพื่อนๆนำไปทำแกงอ่อม ก็ได้เมื่อเราทานผักไชยาคะน้าเม็กซิโกแล้วเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนสรรพคุณที่อยู่ใน ผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้นะครับเพื่อน ผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้จะมีเป็นผักเย็นนะครับเพื่อนๆผักเย็นเมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว เขาจะไปขับสารพิษภายในร่างกายของพวกเรานะครับอะไรที่ทานเข้าไปแล้วไม่เป็นผลดีกับในร่างกายนะครับเพื่อนๆเขาก็จะขับสารพิษออกมาเวลาเรานอนหลับในช่วงกลางคืน นะครับเขาก็จะขับสารพิษออกมา แล้วสรรพคุณ มีหลายอย่างนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระและก็จะมี มีสารต้านอนุมูลอิสระมี แคลเซียมมีฟอสฟอรัสมีธาตุเหล็กแล้วก็จะมีแตนต่อย <laughs> ว่าแล้วเชียว เพื่อนแล้วก็จะมีแตนต่อยด้วยต่อยเข้าไปนี้ <laughs> นะครับแตนต่อยก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าแตนเขาก็จะมีความเป็นกรดอยู่ในเหล็กในของเขานะครับเพื่อนๆถ้าเราเอาไปแช่น้ำนิดนึงเพื่อที่จะให้ ความเย็น เราเอาไปแช่น้ำนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ความเย็นนะครับเข้าไปชะล้างเหล็กในของแตนนะครับก็จะลดการเจ็บปวดได้ลงได้มากนะครับเพื่อนๆตอนนี้ แตนต่อยไปแล้วหนึ่งตัว นะครับบ่าวชาก็จะเก็บไปประโยชน์ ที่ดีก็คือทานเข้าไปแล้วมี ทำให้บำรุงร่างกายนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไป ผัดต้มหรือว่าเอาไปทำแกงอ่อม นะครับ ตอนนี้บ่าวชาก็จะเก็บไป ให้สำหรับปลาที่กินพืชนะครับ ปลาที่กินพืช ถ้าใครเลี้ยงปลาที่กินพืชแล้วจะต้องปลูกผักไชยาคะน้าเม็กซิโก นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะไปถ้าเจอกิ่งหรือเจอกิ่งที่มีอายุนิดนึงนะครับ กิ่งประมาณ ที่มีอายุหน่อย เราก็นำไปตัดตัดให้เป็นปลายแหลมเหมือนเสี้ยมนะครับ แล้วก็ไปปักลงกระถาง ปักลงกระถางเสร็จแล้วให้เขา เกิดรากเกิดรากแล้วเรานำไปขยายลงดิน เมื่อลงดินเขาก็จะเจริญเติบโตเป็นกอให้เราได้เก็บนะครับเพื่อนๆเก็บไป ทำกับข้าวนะครับ เป็นผักที่ สมุนไพรที่มี หาง่ายปลูกง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าผักคะน้าเม็กซิโกนี้ถ้าทานมาก ก็อย่าทานมากเกินไป เพราะว่าเนื่องจากว่าผักคะน้าเม็กซิโกเป็นผักที่มี ยางนะครับ มียางคล้ายๆ กับใบมันสำปะหลังนะครับ ผักที่มียางก็จะมีผลกับ การทำงานของระบบไตในร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทานพอประมาณไม่ทานมากเกินไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะเก็บไป วันนี้ก็ต้องใช้มือจับโทรศัพท์แหละครับเพื่อนๆเช่นเดิมใช้มือจับโทรศัพท์เพราะว่าไม่ได้นำ เอาไม้ถือโทรศัพท์มานะครับ เก็บไปให้ปลา บ่าวชาเลี้ยงปลาตะเพียนกับปลานิลไว้ในสระน้ำนะครับ สองพันตัว นะครับ ตอนนี้น้ำมาเยอะมากนะครับ ก็เลยต้อง อาหารที่ให้เป็นหัวอาหาร แล้วก็เป็นพืชผักนะครับ ก็จะให้ไม่เพียงพอเราก็เสริมด้วยการให้พืชเข้าไป โดยเฉพาะใบคะน้าเม็กซิโก หรือผักบุ้งใบมะละกอนะครับปลากินพืชเขาจะ กินพืช เขาก็จะชอบกินเวลาเราให้เขานะครับเพื่อนๆ ครับวันนี้บ่าวชาขอจบคลิป ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บ เอากิ่งผักคะน้าไชยาเม็กซิโกนะครับ ไปให้ปลาที่บ้านนะครับ แดดออกสายแล้ววันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ